สำหรับ EP นี้นะครับ เราจะพาไปเที่ยวชมซากุระ พร้อมทั้งชมฟูจิซังด้วยในทริปเดียวเลย ไปที่เมือง Matsuda กันครับ ซากุระที่นี่บานกันตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับ ใครที่อยากจะวางแผนว่าได้ชมหิมะและซากุระในทริปเดียวกัน ก็อยากให้ที่นี่เป็นตัวเลือกหนึ่งครับ
I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tat up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this
วันนี้เราพักที่เดิมแต่เราย้ายห้องนะครับ เราย้ายมาห้องนี้ แฮ่คุณเอ๋ เป็นไงบ้าง เห็นห้องแล้วหายเหนื่อย
ใช่แต่เห็นห้องแล้วก็โอเค
อืม
กว้างขึ้นกว่าเมื่อวานมาก
ใช่ กว้างมาก
ๆใช่
นอนเล่นแถวนี้ก็ได้
จะนอนนี่ใช่ไหม
ไม่
อ่ะก่อนจะไปไกล ห้องน้ำห้องน้ำเป็นแบบเปิดประตูเข้าไปกว้างขึ้น
ห้องน้ำกว้างขึ้น
กว้างขึ้นแต่ก็ยกสูงอยู่ดีอะที่จริง
โอเค ดีดีดีก็ยังดี กว้างขึ้น กว้างขึ้น ส่วนห้อง
เนี่ยปกติประตูมันจะต้องดึงออกไง
เออ
อันนี้เป็นแบบผลักเข้า
พักเข้าก็ดี
อืม มีที่แขวนเสื้อเหมือนเดิม
แขวนเสื้อเหมือนเดิม
กระจกยาว
กระจกยาว
มีช่องปรับความชื้น โซฟา
โซฟานะครับ แล้วก็
เตียงสองเตียง
เตียงสองเตียง แล้วก็
ถ้าทีวีอยู่นู้น
ทีวี
อยู่ไม่รู้
ไม่ติดฝั่งนี้วะ ไม่ติดฝั่งนี้ กะว่าให้คนนั่งตรงนี้
ดูทีวีตรงนู้น
ดูทีวีตรงนี้ เขาไม่นอนดูทีวีกันนะฮะ
เออเขาทำเพื่อคนคนนี้
โอเค เรียบร้อย
ปาก็เนี่ยเหมือนกันสอง คนละรู
อืม อืม
เฮ้ยแต่ว่าจากเราที่ลองนอนเมื่อคืนนะหมอนอะ เขาให้หมอนแบบนิ่มๆหนึ่งใบแล้วก็
อืม
เป็นแบบ memory foam
อืม
เนี่ย เป็นแบบมี curve เงี้ยเออหนึ่งใบแล้วก็หมอนอิงอีกใบนึง
อีกหนึ่ง อืม
คือจะนอนยกหัวสูงแค่ไหนก็ได้ตามสบาย
เออใช่ แล้วแต่ชอบ อ่ะโอเค
อืม
จบการรายงาน สวัสดี Day 10ครับผมทุกคน วันนี้ plan เราก็คือจะไปที่
Matsuda ไปดูซากุระกัน
Matsuda ก็ เดี๋ยวจะ รีวิวการเดินทาง
อือหือ
เผื่อใครมาปีหน้าก็แล้วกัน
อืมปีนี้ไม่น่าทันอะเพราะว่ากว่าคุณโอจะตัดก็คาดว่าน่าจะเป็นซากุระเดือนเมษาแล้วมั้ง
<laughs>
<laughs> เออที่นี่จะเป็นพันธุ์อะไรนะคาวาสุเหรอประมาณเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
คือมันจะบานเร็ว
อ่า
ประมาณ กลางกลางเดือนกุมภาค่ะ
ใช่
แล้วเขาก็บอกว่ามันบานนานนะ
ใช่
นานเป็นเดือนเลย
ใช่
เมื่อเปรียบเทียบกับพันธุ์ ที่บานตอนเดือนเมษาอันนั้นจะบานอยู่แค่ประมาณอาทิตย์เดียว
ใช่เราไปมารอบหนึ่งละ
ใช่ค่ะ
รอบนั้นก็โอ้โหฟูบูมสวยมากรอบนี้ก็หวังว่าอากาศจะดีเผื่อจะได้เห็นฟูจิด้วย
สวยเนาะอืมอืมอืม อ่ะฮะ
ไปกัน ตอนนี้รถก็มาแล้วนะครับ 9เราขึ้นเป็น green car นะครับ number 9 number 9 ตู้นี้เลยมีคนรอแล้ว การเดินทางคือง่ายๆเลย นั่งรถอะไรก็ได้มาให้ถึงสถานีโตเกียว
ใช่ค่ะแล้วก็นั่งชินคันเซ็น ไปลงที่สถานีโอดาวาระ
ประมาณจากนี้แค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเนาะ
ใช่ค่ะ แต่จากโอดาวาระไปที่ Matsuda ต้องนั่งสายโอดาคิวซึ่งมันไม่รวมอยู่ใน
อืม
JR Pass
เออ
ก็ต้องไปจ่ายตังค์เพิ่มดูจากในแอปก็ประมาณ220เยนเองอะ
เออ เออ ครึ่งชั่วโมงจะกินข้าวทันไหมเนี่ย
แหลกลวน
เออขึ้นไปต้องกินข้าวเลยเราซื้อข้าวมากินด้วยตอนนี้มัน ประมาณ8 โมงนิดๆเนาะ
เราได้ขึ้นรถแล้วครับ แล้วเราจะรีบจ้วงเพราะว่า
ในเวลาครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเอง อันนี้คือ อาหารของเรา ซึ่งแบบ แม่งขายยังแพงอ่ะ เป็นพันแม่งมีเนื้ออยู่ไม่กี่ชิ้น ใจร้ายมาก กินก่อนนะ
อ่ะตอนนี้เรามาถึงโอดาวาระ
ใช่ค่ะ
นี่รถเราที่มาเมื่อกี้ครับ ตอนนี้เราก็
ไปหาสายโอดาคิวกัน
ไป
ครั้งที่เราจำไม่ได้แล้วว่าไปยังไงอ่ะ
เออไปมั่วๆเหมือนกันวันนั้นอะเมาขี้ตามากเลยตื่นตั้งตี 5มั้ง
จริงเหรอ
จำได้ว่าเช้ามากอะ
จริงๆก็มีวิดีโอที่คุณโอ๊ตทำไว้แล้วปะ
ไปต่อ ทำไปแล้วแต่ว่าตอนไม่มีไมค์คุยไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ
ตอนนี้ก็อาจจะไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
อ่ะหลังจากที่เราลงจาก ชินคันเซ็นแล้ว
ค่ะ ก็มาตามเส้นทางของโอไดคิวไลน์
เออ
แล้วก็มากดตั๋ว
เออ
220 เยนไป
คือจะไป JR ก็ได้แต่มันต้องต่อละอีกหลายต่อสองต่อ
ใช่ใช้เวลานานกว่ามากอะเท่าตัวเลย
เออใช่
อันนี้ใช้ประมาณ 20 นาทีไอ้นู่น45
เออ
นาทีอะไรเงี้ย
เออไปกัน เรายอมเสียเงินนิดหน่อยเพื่อที่จะ สะดวกเรื่องเวลามากขึ้น ขบวนที่เราจะต้องเลือกนะครับ จะต้องเป็นขบวนนี้
โอดาคิว โอดาวาระ
Odakyu Line Express
ไปที่ชิน Matsuda and ชินจูกุแพลตฟอร์ม 9 หรือ
ไปที่ชิน Matsuda แอน
10
อ่า
เท่า
9หรือ10 ก็นี่ไง
นั่น 9:35ก็เป็นแพลตฟอร์ม 10 Express นะคะ
อ่า
ใช้เวลาเดินทาง 11 นาที ไปตอน
ป่ะ
9:35 มีเวลาอีก 10 นาที
ป่ะ โอ้สถานีสวยจัง
สำหรับวิวริมทางวันนี้นะครับ เห็นฟูจิซังด้วย ตลอดทางเลยนะครับ แต่ว่านั่งไม่นานครับ ประมาณสัก ไม่เกิน 20 นาทีก็ถึงละ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับ
開成です。
อยากให้ทุกคนได้รับบรรยากาศ
開成から本厚木まで
แบบนี้ด้วยกัน
各駅に停まります。
ไปกันครับ
Next stop is Kaisei, OH42.
เรานั่งรถอีกแค่ต่อเดียวนะครับ ก็มาถึงสถานีปลายทางแล้ว แป๊บเดียวจริงๆ แล้ววิวก็สวยด้วย นั่งเพลินๆเลยครับ
อ่ะเราออกมาจากรถไฟสายโอดาคิวแล้วครับ
ใช่ค่ะ ออกมาทาง North Exit
North Exit นะครับ
ค่ะ แล้วก็จริงๆอ่ะ ตรงนี้มันคือสถานี JR
อืม
เออ แต่ว่าจำได้ว่าครั้งก่อนเราเดินไปทางเนี้ย แล้วก็เลาะซ้ายขึ้นไป
อืม
แต่ว่าอันนี้เราทะลุ JR ไปได้ไหมนะ
น่าจะได้ละมั้งลองเดินไปดู
ไปดู
สรุปว่าทะลุไม่ได้นะครับ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นออกจากชิน Matsuda เสร็จแล้วก็ ให้เราเลี้ยวขวาไป
ระวังรถ
เห็นไหม
วิวตรงนี้คือแบบสะดุดตาเลยครับ สงสัยมีโอกาสจะต้องหาเวลามาเดินเล่นเมืองนี้ซะหน่อยละ ดูน่าเดินเล่นมากเลย
คือซอยนี้เป็นแลนด์มาร์คมากอะ เห็นฟูจิซังชัดๆเลย ไปกันต่อได้ ดูวิวห้องน้ำสิครับ ห้องน้ำยังสวย
ชุ่มชื่นหัวใจก่อนเข้าไปฉี่
<laughs> เออ
เดินตามทางป้ายสีชมพูมาเรื่อยๆหรือไม่ก็ไหลตามคนมาเรื่อยๆปีนี้โคมสีชมพู
ครับ โคมสีชมพู ใช่เดินตามโคมสีชมพูมาเรื่อยๆมารอรถตรงหน้าสถานี JR ตรงนี้นะครับข้างหน้าหูแถว เห็นแถวแล้วตกใจ เอานะ ถือว่าใกล้แล้วแหละ อ่ะมาถึงแล้วก็มาต่อแถวต่อคิวอย่างนี้นะครับเตรียมเงินคนละ300เยน เมื่อกี้ป้ายบอก300เยน
มันจะเป็นค่าเข้า150แล้วก็ค่ารถบัส150
แล้วก็ชมวิวไปก่อนครับฟูจิซังอยู่ตรงนู้น ตรงนี้คือ JR Matsuda Station นะครับถ้าคุณมา JR คุณจะมาโผล่ตรงนี้เลย แต่ถ้าเกิดคุณมาโอดาคิว
มันชินมัตสึดะ ก็เดินอ้อมมานิดนึง
ก็เดินชมวิว
แต่จริงๆเราน่าจะทะลุได้นะเมื่อกี้แต่เราก็ทำไม่ได้อ่ะ
อ่ะโอเครอรถกันไปครับ
ซื้อตั๋วมา300เยน
ซื้อตั๋วมาเท่าไหร่นะ300เยน
300เยนเอ๊ะไม่รู้รวมค่ารถบัสหรือเปล่า
ก็ ตรงนี้จะเต็มไปด้วย คุณยายชาวญี่ปุ่นนะครับเขากลัวไม่ได้ซื้อตั๋วเขาก็เลยรีบไปซื้อตั๋วกันก่อน
เราก็เลย
จริงๆเราเดินผ่านก็ซื้อก็ได้
เราก็เป็นคุณยายญี่ปุ่นหนึ่งคนที่แทรกตัวเข้าไปกับเขา
อ่ะเดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งแหละวันนี้ฟ้าเคลียร์เลย
อ่าฮะ
เข้มปี๊ดเลย ไปเที่ยวกัน
นั่งรถบัสขึ้นมากันแป๊บเดียวครับก็มาเห็นวิวอย่างนี้เลยครับ มันฟินมากเลยครับเห็นทั้ง ซากุระเห็นทั้งฟูจิ รอบที่แล้วเรามองไม่เห็นอย่างเงี้ยครับ แล้วนี่ก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยครับ เป็นสไลเดอร์กลางดงซากุระเลย ใครมาก็ต้องลองนะครับ แต่เสียดายผมไม่ได้ลอง <laughs> กลัวตัวจะไปติดราง <laughs>
อ่ะ โอเคขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับ
สรุปค่าใช้จ่ายก่อนเมื่อกี้เราเข้าใจผิดคิดว่า300เยนคือทั้งค่าเข้าแล้วก็ค่ารถบัสปรากฏว่าไม่ใช่300เยนคือค่าเข้า
เออ
เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นสวนแบบเขาสร้างขึ้นมาเขาปลูกต้นไม้ต้องมีการดูแลอะไรเงี้ยก็
อืมอืม
อันนี้ก็เหมือนเป็นค่าทำนุบำรุงของเขา
อืม
แล้วก็ค่ารถบัสขึ้นมาที่เนี่ยจากเดิมเราเคยขึ้น150ตอนนี้ขึ้นเป็น160เยนแล้ว
อืม
แต่ถ้าใครมีบัตรซุยกะพาสโมอะไรเงี้ยก็สามารถแตะตอนขึ้นรถได้เลยแต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้เงินสดเป็นเหรียญนะคะ
ใช่ มันจะแลกก่อนนะแลกก่อนแล้วจ่ายเมื่อกี้ไม่รู้ไงว่าแลกก่อน
ก็คือสรุปว่าต้องเขาไอ้ตรงที่จ่ายตังค์อ่ะมันรับเหรียญ
อืม
100กับเหรียญ10
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือ ก็เหรียญ50อะไร
อืม อ่ะโอเค
ก็คือสรุปว่าหยอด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 ให้ได้เดี๋ยวพนักงานเขาก็ช่วยเองแหละเมื่อกี้เงงงงานนิดหน่อย
อ่า เดี๋ยวเราชมวิวกัน
ที่เนี่ย ที่เนี่ยควรมาแต่เช้าตรู่เอาจริงๆเพราะว่า
อืม
คนท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเยอะมาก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 ๆขนาดเป็นวันจันทร์นะ
เยอะมาก เออ
ขึ้นมานี่แบบแทบไม่มีพื้นที่ให้คนยืนถ่ายรูปสวยๆเลยอ่ะคือจะมีฉากประกอบเป็นคนเกือบทั้งหมด
อืม ใช่ ใช่ ใช่
ถ้ามาเช้าๆได้จะดีมาก
เอาจริงๆนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ภาพอย่างที่เราหวังไว้ แต่เราก็ฟินมาก แค่ไปเดินชมก็ฟินมากแล้วครับ มีโอกาส ก็คงจะกลับไปอีกรอบหนึ่ง รอบนี้จะไปเช้าๆเลย
อ่ะมุมที่สวยที่สุดคือมุมหลังห้องน้ำนะครับ
ถูกต้องนี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ด้านนี้
<laughs> เดินลงบันไดมาหน่อยหนึ่งตรงลานจอดรถ
ใช่ มุมสวยมากเลยมุมนี้
วันนี้ฟ้าเคลียร์เคลียร์
เคลียร์จนร้อนอ่ะอืม
เดี๋ยวเราให้
คุณลุงคุณป้า
มุมกับคนอื่น
อืม
ถ่ายรูปบ้างนะคะ
อ่ะ ก็ตอนนี้เรามาถึงสวนส้มข้างบนเลยนะครับเดินเลยซากุระมาหน่อย ให้คุณเอกไปต่อคิวละ น่าจะถุงละ500 เยน อ่ะเดี๋ยวลองกินดู ชิมในสวนส้มมาแล้วตอนแรกเข้าใจว่า ลูกละ100แต่นี่คือ 2ลูก
สองลูก100 เยน
100 เยน อ่ะเดี๋ยวจะให้คุณเอชิม อ่ะแกะเลย
มีแต่ภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย
นั่งพักแป๊บหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
ก็คนเยอะนะครับเราก็ไม่ค่อยมีมุมถ่ายรูป
เพราะเอามุมเงยๆเงี้ย
ก็ <laughs> ได้มุมยังไง
เป็นวิวหลังคา
หอมดีแต่กลิ่นไม่เหมือนส้มบ้านเรานะ เย็นเจี๊ยบเลยอย่างกับส้มแช่ตู้เย็น
อืม มัน ไม่ได้หวานแบบ
เย็นฟัน
อ่ะให้ลองชิมลูกนี้
เดี๋ยว เย็นฟัน
ต้องขอชิม ลูกนี้ ว่าต่างกันไหม
อืม
มีความเปรี้ยว
เปรี้ยวอมหวานนิด
แต่จะเปรี้ยวนำ
ๆอ่ะโอเคประมาณนี้ครับนี่
じゃあ大きかったらは？
บรรยากาศคือคนเยอะมากเลยครับ
พอๆกับดอกซากุระ
ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นโซนด้านหน้าซึ่งจะมองไม่เห็นวิวฟูจิแต่ว่าจะมองเห็นวิวเมือง ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับแถมข้างล่างยังมีดอกไม้สีเหลืองๆด้วยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเรียกว่าดอกอะไร ก็ใครทราบก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับจะเป็น terrace ยื่นออกไป คือถ้าได้ถ่ายรูปตรงนี้ก็จะสวยมากเลยครับ เราเคยถ่ายเมื่อครั้งที่แล้วตอนนี้กลับมาอยากถ่ายอีกแต่ก็ถ่ายไม่ได้แล้ว
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยเลยนะครับ ถึงจะไม่เห็นฟูจิแต่ก็แบบเห็นเมืองทั้งเมืองเลยอะเห็นแม่น้ำเห็น โอ้หลายสิ่งเลยสวยมากครับแต่ว่าเสียดายคนเยอะไปหน่อยก็ มันจะเยอะเนาะมันสวย
ใช่
ไอ้มีดอกสีเหลืองและดอกสีชมพู ไปเดี๋ยวไปเดินหามุมถ่ายรูปแล้วก็หาอะไรกินกัน
あ、もう上がるんじゃない？
มันเผา น่ากินมาก ดูเขาเตรียมของมาเผาแบบ อ่ะโอเคเราไปซื้ออะไรมานะ
มันเผา หัวละ 400 เยน
กินแล้วก็ กินชมวิว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ๊ะแล้วเรามีน้ำไหมคะกินติดคอขึ้นมาทำไง
มี
เดี๋ยว หยิบขึ้นมาโชว์ก่อนนะ
โอ้
มันเผา ร้อนร้อนร้อน
<laughs> โอเค
เขากินเปลือกกันไหม
ไม่กินที่
งั้นเริ่มกินแล้วนะ
จ้า
อืม หอม
ต้องไปซื้อดองกี้แล้วแหละดองกี้ถูก
<laughs> อืมหวาน
ผ่านไหม
อืมหวานอร่อยเลยค่ะ
อืม
มากินแล้ว
โอเค น่ารักมากเลย อ่ะ
Lại hả? Chưa đẹp hả?
เบรกถ่ายรูปด้วยนะเบรกตรงนู้นน่ะ มาเลยมาเลยมาเลย เอาเบรกแป๊บ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมไฮไลท์นะครับอีกหนึ่งมุมไฮไลท์ก็ เนี่ยครับไปถลายกัน <laughs> คุณเอ๋
สนุกสนุก
ถลาย2รอบแล้ว
ใช่
ส่วนผมไม่กล้าลง
<laughs> มันลื่นอยู่นะไปได้ไปได้
เออ โอเคอ่ะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะติดนู่นติดนี่ไง
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวคุณเอ๋จะลงอีกรอบนึงผมจะลงไปรอข้างล่างแล้ว
ใช่ โอเคค่ะ
ครับ เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยสนุกนี่เดี๋ยวเอาวิดีโอให้ดู
เอาอีกรอบไหม
นะได้นะ
<laughs> โอ้ อ่ะตรงนี้อยู่ในวิวที่แบบแย่งกันมากเลยอ่ะ
ใช่กำลังจะมีคนแซงเราอยู่
แบบนี้นะครับ อ่ะ โอเคทุกคนเราเดินลงมาแล้วครับ ผมแนะนำว่า ถ้าใครเดินได้ก็เดินเพราะมันจะรอรถนานมากแล้วกว่าจะถึง
อืม หรือไม่ก็ แท็กซี่
หรือไม่ก็แท็กซี่ครับ
ขึ้นไปเลย
รวดเดียวจากสถานี รวดเดียวเลยผมว่าเร็วกว่า
อือหือ
ได้เที่ยวเร็วกว่า
อืม
แล้วก็ใครมาแต่เช้าได้ให้มาแต่เช้าเลยตอนนี้คนเยอะมาก
เช้านี่คือแบบ
ตี 5 ต้องออกจากโตเกียวแล้ว
นี่เรามาถึงสิบ ใช่นี่เราออกมาถึงที่นี่10 โมงก็คือคนเยอะมากแล้วนะ
8 โมงหรือ7โมงเช้าคุณควรจะมาถึงนี้แล้ว
เออ
ก็นั่นแหละครับคนเยอะมันก็สนุกดีดูคนนู้นคนนี้ถ่ายรูปแต่เราก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายรูปของเราอะได้แต่รูปเดียวรูปคู่เราไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไรหรอกก็
เออ อือหือ ตัดแปะเอา
ถือว่ามาเป็นครั้งที่2แล้วประทับใจอยู่ถ้ามีโอกาสมาอีกคงจะมาแต่เช้าแล้ว
อืมอืม อืมใช่
ทุกคนถ้าเกิดมาก็มาแต่เช้านะครับ
หลังจากนั้นเราก็โบกมือลา Matsuda เข้าสู่โตเกียวกันครับ ไปสถานีโตเกียวกัน ที่นี่เราไม่เคยมาเลยนะครับ แม้ว่าเราจะมาโตเกียวหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ออกมาดู จุดนี้ สวยมากเลย ชอบมากเลยครับ
โอเค เรื่องของเรื่องคือเราไม่เคยเห็นมุมนี้ของโตเกียว <laughs> มาไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็เลยมาดูซะหน่อยครับ แล้วก็ บรรยากาศดีจังเลยอ่ะ
อืม
ชอบจังเหมือนแบบมหานครใหญ่ๆแต่มันเงียบนะมันสงบ
อืมคนไม่พลุกพล่าน
รถ คนไม่พลุกพล่านแล้วก็รถก็ไม่เยอะ เดี๋ยวเราเดินเล่นแถวนี้ก่อนสักพักหนึ่งยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหนต่อ
ชอบบรรยากาศแถวนี้มากเลยครับ ดูเงียบสงบไม่พลุกพล่าน น่าเดินเล่นมาก เราก็เลยเดินเล่นอยู่แถวนี้สักพักหนึ่งครับ ดูบรรยากาศดูผู้คน แสงก็กำลังสวยเลยนะครับ อากาศก็กำลังดีเลย
อ่ะออกมาจากสถานีโตเกียวแล้วหลังจากไป ดูสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมา เลยตั้งแต่มา โตเกียว5รอบ ก็เห็นแล้วสวยงามเนาะ
อืม
แล้วตอนนี้เราก็เลย
ว่าจะกลับอุเอโนะ แต่ว่า สถานีก่อนที่จะถึงอุเอโนะมันดูเร้าใจ โอกาชิมาชิค่ะมาดูกันเร็วมีอะไรบ้าง
นี่มอนเบล อาร์ตสปอร์ต อะไรเต็มไปเลยเนี่ยเต็มไปหมด Everything Jingle Bell
ละลานตาละลานตามาก
แค่ food truck ด้วย อะไรบ้างอันนี้คือ ไซบีเรียนเนื้อหมาเหรอ
นับว่าเป็นเกียรติได้กินไซบีเรียนเหรอ
โอ้นี่
เบอร์เกอร์
ไปเดี๋ยวเราจะเข้าที่นี่ก่อนเลยครับ มีเครื่องหมายถูกไหมมีเครื่องหมายถูกแสดงว่าเข้าได้ หลังจากเข้าไปที่ร้านนี้นะครับเราก็พบว่าเขาเป็นร้านเกี่ยวกับ รองเท้าเดินป่ารองเท้าวิ่งรองเท้าวิ่งเทรลอะไรพวกนี้นะครับ ใครที่เป็นสายวิ่ง ลองมาที่นี่ดูของเขาเยอะมากเลยนะสายวิ่งสายเดินป่า ของเพียบเลย มาดูกันได้ต่อไปเราจะไปที่ มอนเบล ไปกันนู่นเลย แค่เพียงได้จับได้รูปได้คลำ ก็สบายใจแล้ว <laughs> ออกมาแล้วครับก็ราคาดีนะแล้วก็กระโปรงกางเกงดูน่าใส่
อืมอืม
เนาะราคาไม่สูงมากราคาแบบรับได้เลย 7,000 กว่าเยนเอง
อืม 7,000 8,000 เยน
ถือว่าราคาดีเลยอะสำหรับไปใส่เดินเที่ยวใส่เที่ยวบ้านเราได้เลย ไปเดินต่อ หลังจากที่เราเดินย่านโอคายาชิ สักอย่าง ย่านอะไรนะคุณ
ฮะ นั่นทำให้ฉันเบนบอกไปด้วยเลย
อ้าวลืมอีก
ไหนขอเปิดโพยก่อน
ย่านอะไรนะ
โอคาชิมาชิ มันก็ติดกับอุเอโนะนั่นแหละ
คือเดินมาเดินเลาะเลาะเอ้า ประมาณ200 เมตรเท่านั้นแหละ
เออเออ
ถึงเอ้านี่มันตลาดอเมลนี่หว่าทำไมตอนแรกมองเห็นไฟว่าเอ๊ะมาคุ้นๆตา ก็เลยมา อเมลแล้วก็เดินเล่นแล้วก็
อืม
ภรรยามองเห็นแต่ของหวานในช่วงนี้ โอ้น่ากินจังเลย
ถ้วยละเกือบ1,000 เยนอ่ะ ก็แพงแพงกว่าบ้านเรามาก
ราคา แต่ต้องลองกินดูว่ามันเป็นยังไง มาอันนี้มีข้าวเหนียวแดงด้วยนะเนี่ย
ไหนเอ้าไม่ใช่ถั่วแดงเหรอคะ
ไม่ใช่นะ โอ้ เดี๋ยวเราลองตกลงนี้มันร้อนหรือมันเย็นหรือมันเป็นยังไง เขาขออนุญาต ชิมน้ำก่อนแล้วกัน เหมือนนมเหมือนเต้าหู้ บอกไม่ถูก อร่อยดี แต่มันไม่ใช่น้ำแข็งใสแบบบ้านเราอ่ะ อร่อยดี ไม่เย็นนะ เต้าหู้ทรงเครื่องไป
แล้วนั่นแล้วนั่นแล้วนั่นข้าวเหนียว
ประมาณนั้น
สำหรับ EP นี้นะครับ คงจะต้องจบเท่านี้ก่อนเพราะว่าไมค์มีปัญหา จริงๆเราก็ไปเดินเล่นในตลาดอเมโยโกะอีกนะครับ ตอนช่วงกลางคืนก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ เย็นสบายดีแล้วก็มีแสงสี คนมาเที่ยวเยอะแยะเลย แล้วยังไงก็ฝาก EP นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ